สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ช่วยร้องด้วยนะ คนที่มีรอยยิ้ม วงดาวสักลมตามคอ ด้วยแววตาที่หวาน ก็แค่เป็นแค่ฝันดีๆ คนที่มีความรัก คนที่มองตาแล้วก็เข้าใจ คนที่พร้อมก้าวเผชิญ ไม่ว่าร้ายดีแค่ไหน ขอ ในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที น่ารักมากๆขอเสียงคนน่ารักกันได้ไหมครับ โอเค น่ารักจริงด้วย ลืมตากันตอนเช้า ลองดูเท่าไม่เคยเปลี่ยนสี ดูการรอคอยที่ดูเลือนลาง และอยู่กับฝันที่มี ขอ ในแค่ล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ก่อนที่จะตายไปพร้อมความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที ขอให้ใครคนนั้นได้เข้ามาหยุดความเดียวดายของฉัน ขอ พร้อมกันดังๆ Oh yeah รอคอยมานานไหน ให้ฉันหาเธอเจอสักที ขอ ไม่มีสักคนที่ฉัน รอคอยมานานในจินตนาการ ใครคนที่ฉันนั้นมีก็เธอ ส่งใครคนนั้นลงมา ช่วยบอกใครคนนั้นให้มาหยุดความเงียบเหงาในใจ ฉัน สักที สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านในวันนี้นะครับผมต้องบอกว่าดีใจมากจริงที่วันนี้ได้มีโอกาสมา พบปะกันนะครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสมอบสุขให้กันนะครับในวันนี้ฮะก็ดีใจกับผู้โชคดีทั้ง6ท่านด้วยวันนี้ก็เป็นงานที่เกี่ยวกับการขอบคุณนะครับผมกับงาน ช้อปสนุกชิมอร่อยนะครับผมที่นี่เลยครับกับเทสโก้โลตัสนะครับสาขาอมตะนครนะครับผมสบายดีไหมครับ